โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับผม สิ่งที่มาแน่ๆหลังเกมอัปเดตวันนี้นะ เกมปิดไปแล้วนะ จะเปิดประมาณบ่ายสามนะ หรือไม่ก็เที่ยงบ่ายโมง บ่ายสองบ่ายสามก็แล้วแต่นะ แต่ไม่น่าเกินบ่ายสาม ถ้าเกินก็อาจจะเป็นแบบ แต่ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่วันนี้เป็นการอัปเดตใหญ่นะครับผม เป็นการอัปเดตใหญ่เตรียมโทรศัพท์มือถือคุณให้พร้อมนะฮะ ไอ้พวกที่แบบความจำน้อยๆเนี่ยลบเกมอีกแล้วนะครับผม ลบโหลดใหม่นะผมก็เป็น หลายเครื่องหลายเครื่องนะฮะต้องใช้หลายเครื่อง โอเคนะวันนี้มีอะไรมาใหม่นะฮะก็ แน่ๆเลยไอคอนใหม่นะครับผม ไอคอนใหม่นะฮะบล็อกดอนะครับผมดูไบคลับมาทุกรอบนะฮะ คราวนี้มีใครมั่งโยนครับอินเนสตาฟิโก้มาดินี่เจราคาฟูนะครับเตเช็คอินซากิลิซาราซูนะครับผมเจเปโตซิวานะโอเคนี่คือ ตำนานนะฮะมาวันวันนี้แหละ นี่ครับผมนะฮะ Iconic Moment ของวันนี้นะครับผมโอ้โหน่าสนใจนะ นะฮะสามคนนี้ของ เอ ซี มิลานนะครับผม Iconic Moment ของ เอ ซี มิลานนะฮะไอคอนใหม่ ไอคอนใหม่คือใครนะครับผม นี่นะฮะอเลสซานโดรเนสตานะครับผมเนสตากองหลัง นะฮะกองหลัง โรนัลโดเวอร์ชันนี้ รายการรายการกลางรับนะฮะบูนแล้วหนึ่งร้อยหรือเปล่าวะ เก้าเก้ามั้งนะฮะถ้าจำไม่ผิดผมก็ไม่มีเหมือนกัน นะฮะสลาตันแถมมานะครับผม ไอคอนใหม่นะฮะอเลสซานโดรเนสตานะฮะ เนสตาเนสตาก็มีให้ลุ้นอีกแล้วนะครับผม มีให้เปิดอีกแล้วนะฮะฟีเจอร์วันนี้โอ้โหแม่งมันนี่คือสุดอะบอกเลย นะฮะวันนี้คือสุดนักเตะให้เปิดนี่คือสุดเลยเมสซี่ครับผมเมสซี่ในนามของเปเชนะฮะ เมสซี่ในนามของเปเช นะฮะเรามาดูสิ เรามาดูสิ เลียเนลเมสซี่เฮ้ยอาร์เจนตินาเดี๋ยวมันมันต้อง มันเป็น worldwide นะเนี่ยมันเป็น worldwide club มันก็ต้องมาในนามสโมสรนะครับผม มาในมาในเสื้อของเปเชแน่ๆนะฮะเมสซี่นะครับผม จะเดียวบา ปอตอเรส อาซานซิโอว่ะยิ่งอย่างงาม โอ้โหชุดนี้ถือว่าสุดนะถือว่าสุดนะชิรูนะ มีมิลัก นะครับผมทาจุนาธานทานะนี่อ่านไม่ออก นะฟอคอน นะโอเคแต่มีเมสซี่ว่ะ มีเมสซี่ว่ะ นะเลียเนลเมสซี่ว่ะ แล้วเมื่อไหร่โรนลโดจะมาวะเนี่ย แมนยูทุกวันนี้นะแม่งโอ้โหแบบ คือฟอร์มสม่ำเสมอมากอะนะฟอร์มสม่ำเสมอก็คือเสมอแบบเสมอรัวๆฟอร์มสม่ำเสมอนะโอเคนะครับผมประมาณนี้วันนี้แล้วก็มี matchday นะครับผม matchday ก็จะมาพรุ่งนี้ นะฮะ matchday จะมาพรุ่งนี้สองร้อยทองแล้วก็สี่ร้อย eFootball Point นะครับผมส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับผมกิจกรรมอื่นๆก็เราดูโคนามิอีกทีนะฮะอันนี้คือเพชรนักเตะที่จะมาให้เปิดในวันนี้นะส่วนไอคอนใหม่จะมีกี่คนก็รอลุ้นอีกทีอาจจะมีสักสักสามคนไหมสองคนไหมนะครับผมคนเดียวมันน้อยไปนะฮะ รอบก่อนมีกี่คนรอบก่อนมีคานาวาโรเดวี่แล้วก็ อีกคนหนึ่งอ่ะใครวะ เอโต้นะฮะเอโต้เรดฟอร์ดไม่มานะครับผมไม่มาให้เปิด รอบนี้มีเนสต้านะครับผมมีเนสต้าแล้วก็ <coughs> เอาเสียหายมีเนสต้าก็ไม่แน่นะ โดน ใครเดีย ใครเดีย เนสต้า เนสต้า รูนี่อะไรอย่างเงี้ย นะก็ไม่แน่นะตำนานแมนยูมามาใหม่ๆมากก็ก็ดีนะนะมีแต่บาซ่ามาใหม่เพียบเลย บาซ่าที่มาใหม่ล่าสุดก็เอโต้นะครับผมโรมาริโออะไรอย่างเงี้ย นะแมนยูนี่เงียบมาก เทพไม่มีใหม่เลยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.